เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมพิจารณ์ ชวพัฒนวงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกล ท่านประธานครับก่อนที่ผมจะลงใน รายละเอียดนะครับของการ พิจารณาการโอนงบประมาณรายจ่ายของกระทรวงกลาโหมนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า จำเป็นนะครับที่จะต้องบอกที่มาที่ไปนะครับว่าเหตุใดนะครับจำเป็นที่จะต้องพิจารณาถึงงบประมาณของกระทรวง กลาโหมเป็นหลักนะครับ อย่างนี้ครับ เมื่อเราดูนะครับวงเงินที่เรากำลังจะโอนนะครับเข้าสู่งบกลางในส่วนของ รายการเงินสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉิน 88,000 กว่าล้านบาทนั้นนะครับ 53,000 ล้านบาทนั้นเป็นการโอนจากหน่วยงานนะครับ ทั่วไปทั้งหมดส่วนอีก 35,000 ล้านนั้น เป็นเงินที่รัฐบาลจริงๆแล้วต้องการเอาไว้นะครับเพื่อชำระ หนี้ของภาครัฐ ส่วนนี้แหละครับเป็นส่วนสำคัญครับท่านประธานที่ผมจะชี้เห็นว่า เรากำลังมีค่าเสียโอกาสนะครับที่แทนที่เราจะสามารถโอนนะครับงบประมาณ จากหน่วยงานต่างๆได้ มากกว่านี้ เพื่อที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องชำระ ค่าเสียโอกาสหรือค่าดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นนะครับจากเงิน 35,000 ล้านบาท แต่กลับทำไม่ได้ครับท่านประธานครับ อีกประเด็นนะครับที่เป็นปัญหาแล้วก็ได้ยินนะครับเพื่อนสมาชิกได้อภิปรายกันตลอดทั้งวันนี้นะครับก็คือการโอนงบประมาณจากหน่วยงานหรือจากโครงการที่ จริงๆแล้ว ไม่ควรจะโอนนะครับเพราะว่าเป็นผลประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขนะครับกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงคมนาคมนะครับมีอยู่หลากหลายโครงการนะครับและเพื่อนสมาชิกก็ได้ ให้ความเห็นนะครับได้อภิปรายกันอย่างกว้างขวางในวันนี้ ในทางกลับกันครับกับมีหลายโครงการครับ จากบางกระทรวงที่ควรจะโอน หรือควรจะตัดได้มากกว่านี้นะครับแต่ก็ทำไม่ได้ ซึ่งนั่นจึงเป็นนะครับที่มาของการแปรญัตติของกระผมนะครับ ทีนี้ท่านประธานครับแม้ว่าตัวกระผมเองนะครับจะไม่ได้เป็น กรรมาธิการวิสามัญนะครับในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับแต่ว่าผมก็ได้มีโอกาสครับเข้าไปนั่งสังเกตการณ์นะครับเข้าไปนั่งฟังการประชุมของ คณะกรรมาธิการชุดนี้นะครับ แล้วผมพบเห็น ข้อสังเกตที่อยากจะมานำเรียนนะครับต่อท่านประธานนะครับถึงวิธีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ซึ่งผมพบว่ามันมีปัญหาและเป็นประเด็นนะครับ ประการที่หนึ่งครับคือต้องเรียนว่าเราทำงานกันเร็วมากนะครับ ระยะเวลานะครับที่กรรมาธิการชุดนี้ใช้เนี่ย เข้าใจไม่ผิดก็อยู่ที่5หรือ6วันเนี่ยนะครับซึ่งเป็นการพิจารณางบประมาณเนี่ยที่มีการโอนออกเนี่ยถึง 88,000 ล้านบาทและอย่างที่ผมเรียนครับว่ามันมีค่าเสียโอกาสซ่อนอยู่ในนั้นนะครับ ซึ่งเมื่อระยะเวลาสั้นขนาดนี้แล้วเนี่ย การทำงานของกรรมาธิการต้องเรียนว่า ไม่สามารถทำได้อย่างละเอียดนะครับการพิจารณาหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็เป็นไปอย่างรวบรัดนะครับแล้วก็รวดเร็วอย่างที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น นอกจากนั้นนะครับผมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับการเรียกเอกสารนะครับจากที่เพื่อนสมาชิกของผมนะครับสสพรรคก้าวไกลที่ไปเป็นกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้เนี่ย ชี้แจงให้ทราบก็คือว่าการเรียกเอกสารหลายอย่างล่าช้านะครับบางเอกสารเนี่ย ถึงวันนี้ยังไม่ได้รับนะครับเป็นต้นว่าอะไรครับ มีการขอรายละเอียดนะครับถึงการอนุมัติงบกลางในส่วนของรายจ่ายเงินสำรองกรณีฉุกเฉินเดิมเนี่ย 96,000 ล้านบาท ว่าเดิมทีเนี่ย 96,000 ล้านบาทนี้มีการอนุมัติอย่างไรนะครับใช้จ่ายอย่างไรเอกสาร ตรงนั้นนะครับ ก็ยังมาไม่ถึง รวมถึงนะครับ มีการร้องขอนะครับเอกสารรายละเอียดนะครับของโครงการหรืองบประมาณที่เหลือทั้งหมดที่เข้าเกณฑ์นะครับตามมติครม.เมื่อวันที่ 7 เมษายนในการตัดลดงบประมาณเนี่ยว่าแต่ละกระทรวงนะครับแต่ละหน่วยงานเนี่ย มี โครงการอะไรบ้างนะครับเป็นงบประมาณเท่าไหร่ที่เข้าข่ายที่สามารถจะตัดงบประมาณออกมาได้ เพื่อเราจะสามารถพิจารณาได้ในรายละเอียด นะครับเอกสาร ตัวนี้ก็มาไม่ถึง ผมจึงไม่ทราบครับว่ามันเป็นด้วยเหตุผลเพราะว่ากรรมาธิการชุดนี้เนี่ยมีระยะเวลาพิจารณาสั้นมากๆจนทำให้หน่วยงานทำเอกสารไม่ทัน หรือเป็นความตั้งใจนะครับที่จะไม่แสดงเอกสารให้กับกรรมาธิการซึ่งแน่นอนครับกรรมาธิการที่ขอเอกสารเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นกรรมาธิการเสียงข้างน้อยหรือฝ่ายค้านนั่นเอง นะครับ แล้วที่เป็นข้อสังเกตที่น่าห่วงใย มากที่สุดเลยนะครับคือการชี้แจงเอกสารของกระทรวง กลาโหมนะครับ กระทรวงกลาโหมวันนั้นนะพิจารณาแต่เช้าผมก็ได้มีโอกาสนะครับเข้าไปนั่งฟังนะครับเข้าไป นั่งสังเกตการอยู่ เอกสารนะครับที่ชี้แจงต่อ กรรมาธิการวิสามัญต้องเรียนว่า เป็นเอกสารที่ ผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าลับอย่างไรนะครับแต่กระทรวงกลาโหมให้เหตุผลครับว่าเป็นเอกสารลับนะครับเมื่อแจกให้กับกรรมาธิการได้พิจารณาแล้วพอจบหน่วยงานนั้นก็เรียกคืนทันทีครับ เรียกกลับคืนทันที มันเป็นไปได้ยังไงครับท่านประธานครับที่ การโอนงบประมาณนะครับของกระทรวงกลาโหมเนี่ย 17,000 กว่าล้านบาทนะครับ โครงการนี้มีหลายร้อยโครงการ กรรมาธิการจำเป็นต้องใช้เวลานะครับในการที่ จะตรวจสอบนะครับในการดูเอกสาร แต่กระทรวงกลาโหมปฏิเสธครับ เรียกเอกสารกลับทันที ข้อสังเกตนี้นะครับผมเป็นห่วงมากนะครับท่านประธานว่าในชั้นกรรมาธิการวิสามัญงบประมาณปี 2564 กระทรวงกลาโหมจะปฏิบัติแบบนี้อีกหรือไม่ นะครับไม่ว่าจะเป็นในชั้นกรรมาธิการวิสามัญหรืออนุกรรมาธิการนะครับซึ่งต้องบอกกันเลยครับว่ามีความจำเป็นมากในการที่จะต้องเก็บเอกสารเอาไว้นะครับที่กรรมาธิการเพื่อจะได้ศึกษาดูในรายละเอียด นะครับเพราะฉะนั้นผมตั้งข้อสังเกตไว้เลยว่าอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะครับในกรรมาธิการวิสามัญงบประมาณปี 2564 แต่นั่นแหละครับท่านประธานครับที่ผมตั้งข้อสังเกตว่ามันไม่ได้เป็นความ ลับอะไรเพราะว่า เอกสารหรือข้อมูลเหล่านี้นะครับมันก็ปรากฏอยู่ในชั้นกรรมาธิการวิสามัญปี 63 นะครับซึ่ง ผมก็ไปดูเอกสารจากตรงนั้นแหละนะครับที่จะมาให้เหตุผลถึงการตัดงบประมาณกลาโหมในครั้งนี้ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ากระทรวงกลาโหมนะครับตัดโอนงบประมาณเนี่ย ประมาณ 17,000 กว่าล้านบาท ก็เรียกว่าเป็นตัวเลขที่สูงนะครับแล้วเมื่อไปดูใน รายละเอียดเนี่ยที่ผมไปกระทบกับ เอกสารในกรรมาธิการวิสามัญปี 63 นะครับก็จะพบว่า ตัดได้ถือว่า ต้องชื่นชมในระดับหนึ่งครับท่านประธาน มีหลายโครงการนะครับที่กระทรวงกลาโหมโดยเฉพาะกองทัพบกเนี่ยนะครับตัดออกทั้งโครงการนะครับในการเป็นครุภัณฑ์ปีเดียว แต่ผมเรียนว่า ในรายละเอียดเชิงลึกเนี่ยกระทรวงกลาโหมสามารถเสียสละ เพื่อประเทศชาติได้มากกว่านี้ครับ เพราะอะไรครับเหตุผลประการแรกครับเมื่อเราไปดูนะครับงบผูกพันเดิมนะครับงบผูกพันเดิมก็หมายถึงว่าโครงการที่มีการก่อหนี้ผูกพันตั้งแต่ปี 2562 นะครับ มีของกองทัพอากาศนะครับ กองทัพอากาศมีอยู่หนึ่งโครงการครับชื่อว่าโครงการ ปรับปรุงขีดความสามารถเครื่องบินลำเลียงแบบที่ 8 วงเล็บ C130 นะครับโครงการนี้เนี่ยเป็นการก่อหนี้ผูกพันตั้งแต่ปี 2562 นะครับ ปรากฏว่าการเบิกจ่ายนะครับของโครงการนี้เนี่ย ล่าช้าครับ เบิกจ่ายได้ไม่เป็นไปตามเป้าเลยคือในปี 2562 เนี่ยตั้งงบประมาณไว้แต่เบิกจ่ายเป็น 0% คือไม่ได้เบิกจ่ายเลยนะครับปี 2563 นะครับก็ยังมีตั้งงบประมาณขึ้นไปอีก362 ล้านนะครับดังนั้นทอ.นะครับกองทัพอากาศ ตัดงบประมาณนะครับในโครงการนี้ออกไป227 ล้านบาท ผมเรียนว่าอันนี้เป็นตัวอย่างที่กองทัพบกควรจะต้องดูนะครับ เพราะอะไรครับในขณะเดียวกันเนี่ยของกองทัพบกมีโครงการในลักษณะนี้ไม่ใช่น้อยครับ ที่มีการ ตั้งงบผูกพันไว้ตั้งแต่ปี 2562 นะครับแต่ปรากฏว่าไม่ได้เบิกจ่ายเลยสักบาทครับเบิกจ่ายเป็นศูนย์แล้วยังมาตั้งงบประมาณในปี 63 นะครับ ซึ่งแน่นอนครับก็อย่างที่ผมเรียนคือไม่ได้ตัดงบประมาณออกนะครับผมยกตัวอย่างโครงการนี้ครับ ชื่อโครงการจัดหาเฮลิคอปเตอร์นะครับลาดตระเวน ติดอาวุธนะครับ งบประมาณทั้งโครงการใน 4,226 ล้านนะครับผูกพันตั้งแต่ปี 262 ถึง 64 ปีแรกอย่างที่ผมเรียนครับไม่ได้เบิกจ่ายเลยครับตั้งไว้ นะครับ845 ล้านในปี 62 ไม่ได้เบิกจ่ายเลยสักบาท ปีนี้มาตั้งไว้ 1,690 ล้าน นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเบิกจ่ายได้หรือไม่แต่ที่แน่ๆคือไม่ยอมโอนงบในส่วนนี้ออกครับ นอกจากนั้นนะครับผมจะเรียนว่าเงิน845 ล้านบาทที่ตั้งไว้เมื่อปี 62 สุดท้ายที่ไม่ได้โอนเอาไปทำอะไรครับ ไม่ได้ซื้อเฮลิคอปเตอร์นะครับแต่ถ้าไปดูในเอกสารงบประมาณปี 63 เราจะเห็นนะครับว่ามีการโอนเปลี่ยนแปลงครับเอาเงินส่วนหนึ่งจากโครงการนี้ไปซื้อเครื่องแต่งกาย ท่านประธานเห็นปัญหาไหมครับ ของบประมาณมาเพื่อซื้อเฮลิคอปเตอร์ ถึงเวลานะครับซื้อไม่ทันก็เอาไปซื้อเครื่องแต่งกายผมจึงเป็นห่วงมากครับว่าในปี 63 เนี่ยครับที่ตั้งไว้ 1,690 ล้านท่านก็ไม่ยอมเสียสละนะครับที่จะโอนออกมาเป็นงบกลางเพื่อแก้ไขปัญหาโควิดแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนท่านยังคงกักงบนี้เอาไว้กอดงบนี้เอาไว้แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าในชั้นกรรมาธิการวิสามัญ64เนี่ยเขาจะโอนงบประมาณนี้ไปทำอะไร ผมเชื่อว่า จะไม่ได้เป็นการซื้อเฮลิคอปเตอร์แน่นอนครับ อีกเหตุผลหนึ่งนะครับคือ ใน 17,000 ล้านบาทเนี่ยของการโอนงบ กลาโหมเข้าสู่งบกลางเนี่ยนะครับ เกือบ 40% ครับเป็นการ ตัด นะครับหรือว่าลด งวดแรกของงบผูกพันปีใหม่นะครับ จากที่ครม.กำหนดว่าจะต้องจ่าย 20% ในงวดแรกนะครับครม.ก็บอกว่าให้จ่ายเหลือ 15% แต่ก็เรียนอีกครั้งนะครับว่าเฉพาะกระทรวงกลาโหมเท่านั้นนะครับเป็นกระทรวงเดียวในรัฐบาลที่ลดจาก 20 ให้เหลือ 10 ยังผลให้อะไรครับยังผลให้เกิดการโอนงบประมาณที่ผมเรียกสั้นๆว่าเรียกว่าดาวน้อยผ่อนหนักนะครับคือปีแรกเนี่ยจ่ายน้อยๆ แล้วก็ไปให้เกิดภาระผูกพันนะครับ ที่จะเป็นการเบียดบันงบประมาณเนี่ยในปีต่อๆไปที่เรียกว่าดาวน้อยผ่อนหนัก ดังนั้นนะครับ ภายใต้ โครงการเหล่านี้นะครับผมจึงเป็นที่มาที่ผมจะชี้ให้นะครับท่านประธานและสภาแห่งนี้ได้เห็นนะครับว่า เรา นะครับควรที่จะตัดโอนงบประมาณจากกระทรวงกลาโหมเพิ่มขึ้นนะครับแล้ว นำเงินที่ได้เพิ่มขึ้นนี่แหละครับ ไปจ่ายชำระหนี้ภาครัฐซะ ไปลดดอกเบี้ยที่เราจะต้องเสียนะครับโดยในรายละเอียดนะครับโครงการ มีอยู่3โครงการนะครับที่ผมจะ ไล่เรียงให้ฟังนะครับ2โครงการแรกเป็นของกองทัพบกครับคือโครงการจัดหายานเกราะล้อยางนะครับเพื่อ เสริมสร้าง กรม.นะครับรูปแบบใหม่ระยะที่2ถ้าเราตัดโครงการนี้ออกไปเลยนะครับไม่ใช่แค่การตัดลดงวดแรกเนี่ย เราจะได้งบประมาณเพิ่มขึ้นนะครับ451ล้านบาท โครงการที่2ครับคือโครงการจัดหาเครื่องบินใช้งานทั่วไปนะครับ ถ้าเราตัดโครงการนี้ออกไปเลยเราก็จะได้งบประมาณเพิ่มขึ้นอีก135ล้านบาทครับ โครงการที่3นะครับเป็นโครงการภายใต้กองทัพอากาศครับคือโครงการจัดหาเครื่องบินฝึกทดแทนนะครับ ถ้าตัดโครงการก็จะได้519ล้านบาท เดี๋ยวจะบอกว่าผมตัดแต่ กองทัพบกกับกองทัพอากาศนะครับกองทัพเรือก็มีครับ กองทัพเรือนี่เป็นโครงการที่ ต้องเรียนท่านประธานครับว่า มันไม่ได้อยู่ใน คือหนี้ภาครัฐ แล้วก็ลดนะครับภาระดอกเบี้ยของแผ่นดิน ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ